สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทรายก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่อำเภอมัญจาคีรีนะคะ อยู่ ตรงสามแยกไฟแดง ที่อยู่ตรงข้ามมิกมอล
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟต์เราสามารถตักเลือดไก่ ข้อต่อไก่ แล้วก็ผักได้ไม่อั้นเลยค่ะทุกคน
จะบอกว่าเลือดเขานุ่มอร่อยมาก ข้อไก่ก็คือตุ๋นเปื่อยดีมาก
ยังไม่อิ่มก็ตักเพิ่มได้อีก โอ้ย ไม่รู้จะเอาที่ไหนไปเก็บแล้ว สบายพุงมากค่ะทุกคน
อิ่มมากเลยค่ะ สรุปแล้วมันดีมากเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ อิ่มละ สี่สิบ บาท ก็คือธรรมดา สี่สิบ พิเศษ ห้าสิบ เกาเหลา หกสิบ ค่ะ แล้วก็ถ้าเรายังไม่อิ่มใช่ไหม เราก็สามารถตักเติมได้อีกทุกคน สุดยอดนะ